สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นินจะมาพูดถึงเอมม่าฟิลิปออฟ หญิงสาววัย 25 ปี ที่รักอิสระและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย เอมม่าอาศัยอยู่ที่เมืองเพิร์ธ รัฐออนแทรีโอ แคนาดา แต่ในฤดูใบไม้ร่วงปี 2011 เธอตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองวิกตอเรีย รัฐบริติชโคลัมเบีย แคนาดา เธอยังสาว เธอไม่มีลูก และเธอก็ไม่ได้แต่งงาน ดังนั้นการย้ายไปอยู่เมืองอื่น มันเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับเธอ เธอได้บอกเพื่อนคนหนึ่งว่าเธอมีความรู้สึกว่าบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเธอในไม่ช้า และเมื่อเธอเดินทางมาถึงที่วิกตอเรีย เธอได้อาศัยอยู่กับเพื่อนในวัยเด็ก และหลังจากนั้นไม่กี่เดือน เธอย้ายออกไปอยู่อีกยูนิตหนึ่ง แต่ยังเป็นตึกเดียวกัน ในฤดูหนาวปี 2011 เอมม่าได้งานเป็นบาริสต้าที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แต่เธอทำได้ไม่กี่เดือนก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เธอรู้สึกเบื่อที่ต้องอยู่กับที่ ดังนั้นเอมม่าจึงออกจากงานและย้ายไปอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งพวกเธอได้อาศัยอยู่ในโรงแรมที่ชื่อว่า 760 และเธอก็ยังได้งานทำความสะอาดห้องที่นั่นอีกด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกครั้งที่เธอลาออกจากงานและย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เอมม่าเป็นคนรักอิสระและเธอรักในการที่ตัวเองสามารถไปทุกที่ที่เธอต้องการ มีคนบอกว่าบางคืนเอมม่าเลือกที่จะนอนในป่า แม้กระทั่งอาศัยอยู่ในเรือลำเล็กๆ คือเธอรักการไปไหนมาไหนตามอิสระที่ใจเธอต้องการจริงๆ ต่อมาในปี 2012 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤศจิกายน เอมม่าจะอยู่ที่ศูนย์พักพิงสำหรับผู้หญิงที่ชื่อว่า Sandy Merriman Shelter ซึ่งโดยปกติเธอไปเดือนละครั้ง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องการจริงๆ ตอนนั้นเธอได้งานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารทะเลที่ชื่อว่า Red Fish Blue Fish เธอทำงานที่นั่นจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม และเธอยังถูกจ้างให้ทำงานที่นี่ต่อในเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าอีกด้วย ในขณะที่เอมม่าอาศัยอยู่ที่เมืองวิกตอเรียนั้น เธอได้โทรคุยกับเพื่อนและครอบครัวเป็นครั้งคราว แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลตามที่เพื่อนและครอบครัวของเธอกล่าวไว้ เอมม่ามักจะส่งอีเมลถึงพวกเขาด้วยข้อความแบบบทกวีอย่างน่ารักและสนุกสนาน แต่ไม่ว่าจะสนิทกันแค่ไหน เธอก็มีความลับกับพวกเขา เพราะเธอไม่ได้บอกใครเลยเกี่ยวกับเรื่องศูนย์พักพิง มีคนกล่าวไว้ว่าเอมม่าชอบใช้เวลาร่วมกับผู้คนในชุมชนไร้บ้าน เจ้าของเรือ ศิลปินที่ท่าเรือ รวมถึงนักแสดงข้างถนนรอบเมือง เธอได้รู้จักเพื่อนๆมากมายที่มีภูมิหลังต่างกัน และหลายคนก็อธิบายว่าเอมม่าเป็นคนร่าเริง รักอิสระ ชอบผจญภัย พูดน้อย ใจดี และกล้าหาญ มีการกล่าวด้วยว่าเอมม่าชอบธรรมชาติมากกว่าชีวิตในเมือง และหลายครั้งที่เพื่อนๆจะพบว่าเอมม่ากำลังเดินเท้าเปล่าบนถนน ฤดูร้อนปี 2012 เพื่อนๆบอกว่าเอมม่ากำลังค้นหาวิถีชีวิตที่บริสุทธิ์ เธอเลิกดื่ม เธอเลิกบุหรี่ และเธอก็เลิกดื่มกาแฟและน้ำตาลด้วย นอกจากนี้เอมม่ายังเป็นวีแกนและต้องการกินอาหารแบบออร์แกนิกเท่านั้น ในช่วงปลายฤดูร้อน เอมม่าเริ่มกินน้อยลง และดื่มน้ำเยอะมากในทุกๆวัน ซึ่งเพื่อนๆบอกว่าเธอดูผอมมากจริงๆ ต่อมาในช่วงเดือนมิถุนายน ไม่ก็กรกฎาคมนะคะ เอมม่าซื้อรถตู้โดยความตั้งใจที่จะทำเป็นรถบ้าน เพื่อให้เธอสามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้ เธอตื่นเต้นมากเกี่ยวกับการผจญภัย และความเป็นอิสระที่รถคันนี้จะพาเธอไป แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป มันกลายเป็นภาระทางการเงิน รถของเธอถูกลากมาแล้ว 3 ครั้ง และยังมีปัญหาจุกจิกมากมาย เกี่ยวกับเครื่องยนต์ นี่ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดว่ามันควรจะเป็น เมื่อเข้าใกล้ฤดูหนาว ดูเหมือนเอมม่าจะไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหน และจะทำยังไงกับตัวเองดี รวมทั้งเธอเริ่มทำตัวห่างเหินจากคนอื่น และเพื่อนๆของเธอ เพื่อนๆของเธอได้บอกว่าเอมม่าเริ่มกลัวทุกอย่าง และเริ่มขี้ระแวงเล็กน้อย ก่อนที่จะห่างกันไป ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ดูเหมือนว่าเอมม่าจะมีแผนการเดินทางมากมาย ซึ่งมันคงน่าตื่นเต้นมากสำหรับเธอ เธอจึงเล่าเรื่องต่างๆให้คนอื่นฟัง เกี่ยวกับสถานที่ที่เธอจะไป เอมม่าบอกเพื่อนคนหนึ่งว่า เธอกำลังจะออกจากวิกตอเรีย และอาจมุ่งหน้าไปยังเกาะซอลต์สปริงในบริติชโคลัมเบีย กับเพื่อนอีกคนเธอบอกว่า เธอกำลังจะล่องเรือไปยังเม็กซิโก และกับเพื่อนอีกหลายๆคน ซึ่งเอมม่าพูดถึงแผนการที่แตกต่างกัน เธอกำลังจะย้ายไปแคลิฟอร์เนีย เธอกำลังจะไปอยู่ที่คอสตาริกา เธอจะไปอยู่ในป่าที่ไหนสักแห่ง และเธอยังบอกเพื่อนคนหนึ่งด้วยว่า เธอจะเซอร์ไพรส์ครอบครัวของเธอ ด้วยการกลับบ้านที่เมืองเพิร์ธ รัฐออนแทรีโอ เห็นได้ชัดว่าบางที เอมม่าคงไม่มีแผนจริงๆ หรือเธอมีแผนมากเกินไป จึงไม่รู้ว่าตัวเองต้องการไปไหนกันแน่ มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าเอมม่าอาจประสบปัญหาสุขภาพจิตตั้งแต่เธออายุ 11 ขวบ เพื่อนสมัยเด็กของเอมม่ากล่าวว่า เธอมักจะเห็นเอมม่าใช้สิ่งของต่างๆ เช่นขนนก เปลือกหอย หิน หรือแม้แต่อาหาร จัดพวกมันให้เป็นรูปแบบอย่างหมกมุ่น และเพื่อนคนเดียวกันนั้นก็ติดต่อกับพ่อของเอมม่าด้วยความเป็นห่วง หลังจากที่เธอตื่นขึ้นในคืนหนึ่ง และพบว่าเอมม่าอยู่ข้างนอกในสภาพที่ร่าเริงอย่างผิดปกติ วันรุ่งขึ้น พ่อของเอมม่าโทรหาเธอทันที และเขาเสนอว่าจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน เพื่อให้เธอกลับบ้าน นั่นทำให้เธออารมณ์เสียจริงๆ เอมม่ายืนยันว่าเธอสบายดี และสามารถดูแลตัวเองได้ เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขา และพ่อของเอมม่าในเวลานั้นก็ไม่ได้บอกแม่ของเอมม่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้บอกอะไรกับเธอเลย จนกระทั่งเกิดเรื่องราวขึ้นในภายหลัง และณปัจจุบันพ่อกับแม่ของเอมม่าพวกเขาก็ได้หย่าร้างกันแล้ว แม่ของเอมม่าเธอชื่อเชอรี่ เธอบอกว่าถ้าเธอรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ของตอนนั้น เธอจะเดินทางไปหาลูกสาวทันที ตามที่เพื่อนๆทั้ง3คนของเอมม่าบอก เอมม่าประสบกับความเครียดอย่างต่อเนื่อง จากการถูกใครบางคนคุกคามเมื่อหลายปีก่อน นั่นคือเหตุการณ์ในบริติชโคลัมเบีย ปี 2009 ซึ่งก็คือตอนที่เอมม่ากำลังศึกษาศิลปะการทำอาหาร น่าเสียดายที่เอมม่าไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับชายที่คุกคามเธอ แก่เพื่อน และคนในครอบครัวทราบเลย แม้แต่ในไดอารี่ส่วนตัว เธอก็ไม่ได้กล่าวถึงชื่อบุคคลนี้เลยด้วยซ้ำ เพื่อนร่วมห้องของเธอคนหนึ่งในตอนนั้น กล่าวว่าเอมม่าจะบอกเธอตลอด ว่าเธอต้องการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ทางสังคม ที่ต้องใกล้ชิดกับผู้ชายทุกประเภท ซึ่งนี่เป็นสาเหตุหลักว่าทำไมเธอถึงเลือกไม่อยู่หอพักรวม แต่ไปอาศัยที่หอพักหญิงล้วนแทน ทุกครั้งที่รูมเมทคนนี้ชวนเอมม่าไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง และถ้ามีผู้ชายอยู่ที่นั่น เธอมักจะปฏิเสธ จากสิ่งที่เพื่อนๆพูด เอมม่าไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้น แต่เพราะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ 2 สัปดาห์ก่อนเอมม่าจะหายตัวไป เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าขณะที่เขากำลังจะขับรถผ่านศูนย์พักพิง เขาเห็นเอมม่าอยู่ข้างนอก ท่าทางไร้อารมณ์ และเธอก็ยืนนิ่งค้าง จ้องมองฝูงนกอย่างว่างเปล่า เขาเห็นเธอและคิดว่ามันแปลก แต่เพราะเขากำลังขับรถอยู่ จึงไม่ได้หยุดและถามเธอว่าทุกอย่างโอเคไหม ศูนย์พักพิงที่เอมม่าอยู่ พนักงานที่นั่นยังบอกด้วยว่า พวกเธอสังเกตเห็นสัญญาณของความหวาดระแวง และภาวะซึมเศร้าของเอมม่า เอมม่ามักจะดึงม่านไว้ตลอดเวลา และถูกค้นพบว่าเธอเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์อย่างบ้าคลั่ง เพราะพนักงานที่นั่นส่งเสียงดัง และพูดกับเธอมากเกินไป ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์พักพิง จึงโทรแจ้งตำรวจเพื่อขอตรวจสุขภาพจิตของเอมม่า พวกเธอได้อธิบายสถานการณ์ทางโทรศัพท์ว่าเกิดอะไรขึ้นให้กับตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เนื่องจากเอมม่าอายุ 25 ปี ด้วยกฎหมายความเป็นส่วนตัว พนักงานที่นั่นจึงไม่สามารถโทรหาพ่อกับแม่ของเอมม่าได้ ในคืนวันที่ 23 พฤศจิกายน เอมม่าโทรศัพท์หาแม่ของเธอทั้งวัน เชอรี่พูดอย่างหนักแน่นกับลูกสาวว่าเธอจะซื้อตั๋วไปหาเอมม่าทันที หลังจากนั้นพวกเธอก็จะได้กลับบ้านด้วยกัน แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เอมม่าได้โทรไปหาแม่อีกครั้ง และบอกให้เธอไม่ต้องมาหา แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา เธอก็โทรบอกให้แม่มาหา เอมม่าเปลี่ยนใจไปมาแบบนี้ซ้ำๆ อีกประมาณ 4-5 ครั้งกับแม่ของเธอ เชอรี่ไม่รู้ว่าเอมม่าพักอยู่ที่ไหน แต่เธอเริ่มกังวลและเป็นห่วงลูกสาวอย่างมาก เธอไม่รู้จริงๆว่าจะติดต่อกับเอมม่าได้ยังไง ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจโทรกลับไปยังหมายเลขที่ปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ซึ่งแสดงอยู่ เมื่อมีคนรับสาย เชอรี่ตกใจมาก เพราะคนรับโทรศัพท์คือพนักงานของศูนย์พักพิง เธอเพิ่งรู้ว่าลูกสาวของตัวเองเดินเข้าออกที่นั่นตั้งแต่ฤดูหนาวปี 2011 ในเช้าวันที่ 28 พฤศจิกายน เอมม่าโทรหาแม่ครั้งสุดท้าย และบอกกับเธอว่าแม่ไม่ต้องมานะ ไม่ใช่วันนี้ เชอรี่กล่าวว่าน้ำเสียงของเอมม่าฟังดูไม่เหมือนเดิม ซึ่งนั่นทำให้เธอกังวลใจมากจริงๆ เชอรี่พูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น และเธอเป็นห่วงเอมม่ามากแค่ไหน แต่ว่าสมาชิกในครอบครัวบางคนบอกเธอว่า อย่ากังวลไปเลย เอมม่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราต้องเคารพในความเป็นอิสระของเธอ เธออายุ 25 เธอสามารถดูแลตัวเองได้ แต่ในใจลึกๆของเชอรี่ เธอรู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เชอรี่ตัดสินใจฟังเสียงความคิดของตัวเอง เธอขึ้นเครื่องในบ่ายวันเดียวกันนั้น ซึ่งก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายน เพื่อไปรับหรืออย่างน้อยก็ไปหาเอมม่า ตามพยานหลักฐาน เอมม่ากลับมาที่ศูนย์พักพิง ประมาณ 6 โมงเย็นของวันนั้น และเมื่อพนักงานคนหนึ่งบอกว่าแม่ของเธอกำลังจะมาหา พนักงานบอกว่าเอมม่าดูอารมณ์เสียและวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นก็เดินออกไป เชลลี่มาถึงที่พักพิงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม และนั่นคือตอนที่เธอรู้ว่าเอมม่าไม่ได้กลับมาที่พักของเธอในคืนนั้น เชลลี่ไม่รู้ว่าเอมม่าอยู่ที่ไหน เธอไม่มีช่องทางติดต่อได้เลย ไม่นานหลังจากเที่ยงคืน เจ้าหน้าที่ศูนย์พักพิงก็โทรหาตำรวจ เพื่อแจ้งความว่าเอมม่าเป็นคนหาย เพราะนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเธอ ในวันพุธที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2012 ซึ่งเป็นวันที่เอมม่าหายตัวไป เวลาประมาณตี 4 เอมม่าโทรบอกแม่ของเธอว่าไม่ต้องมาเป็นครั้งสุดท้าย ต่อมาเวลา 7 โมงเช้า เอมม่าไปที่โรงแรมชาโตวิกตอเรีย และเธอก็อารมณ์เสียมาก เพราะเธอเห็นว่าบนรถตู้ของเธอมีข้อความแจ้งว่าเธอต้องย้ายมัน และถ้าเธอไม่ทำ รถของเธอก็จะถูกลากไป ต่อมาเวลาประมาณ 8 โมงครึ่ง เอมม่าถูกจับโดยกล้องวงจรปิดที่ 7-Eleven ซึ่งเธอใช้บัตรเดบิตของตัวเอง เพื่อซื้อบัตรเติมเงินในราคา 200 ดอลลาร์ เธอใส่เสื้อกันหนาวสีเบจ กางเกงคาเมล และถุงอีกหลายใบ รวมถึงกระเป๋าสะพายสีส้ม ในวิดีโอของกล้องวงจรปิด เราจะเห็นเธอมองออกไปข้างนอกประตู เอมม่าดูประหม่ามาก ต่อมาเวลาประมาณ 10 โมงเช้า เพื่อนของเอมม่าคนหนึ่งกำลังจะขึ้นรถบัส และเมื่อเขามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เขาเห็นเอมม่ายืนอยู่ริมทางเท้า เดินวนไปวนมาอย่างกังวล ณ ขณะนั้น เอมม่าสวมเสื้อฮู้ดและดึงมันขึ้นเหนือศีรษะของเธอ เขารู้สึกเป็นกังวลเมื่อเห็นท่าทางของเอมม่า ดังนั้นเขาจึงลงจากรถและเดินเข้าไปหาเธอ เพื่อถามว่าเธอต้องการความช่วยเหลือไหม ตามคำกล่าวของเพื่อนคนนี้ เขาบอกว่าเอมม่าส่ายหัวและยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น และเมื่อเขาถามเธออีกครั้ง เขาไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยจากเอมม่า ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะจากไป พยานคนที่สองในช่วงบ่ายๆ เพื่อนคนหนึ่งเห็นเอมม่าที่ร้านซุป เขาเดินไปทักเธอ และเอมม่าบอกเขาว่าเธอรู้สึกไม่ดี แต่ไม่สามารถบอกใครได้ เขาจึงถามเธอว่าต้องการ support hug ไหม แต่เอมม่ากลับแสดงสีหน้าสยดสยอง และตอบกลับว่าไม่ทันที เมื่อเวลาประมาณ 17:54 น.กล้องวงจรปิดโชว์ว่าเอมม่าใช้บัตรเติมเงินที่เธอซื้อเมื่อเช้า เพื่อซื้อมือถือที่ 7-Eleven ที่เดียวกับในตอนแรก และอีกครั้งเธอได้แต่ยืนมองออกไปข้างนอก ราวกับว่ามีใครรอเธออยู่ไม่ไกล และเธอก็กลัวที่จะต้องเจอคนคนนั้น หรือว่าเธอแค่พยายามหลีกเลี่ยงใครสักคน ในภายหลังตำรวจรายงานว่ามือถือที่เธอซื้อไปนั้น มันไม่เคยมีโอกาสถูกใช้งานเลย จนถึงทุกวันนี้จำได้ไหมคะว่าเอมม่ากลับไปที่ศูนย์พักพิงตอนประมาณ 6 โมงเย็น จากนั้นพนักงานก็แจ้งเธอว่าแม่ของเธอกำลังเดินทางมาหา ดังนั้นเอมม่าจึงเดินออกไปทันที 6:10 น.เอมม่าเรียกแท็กซี่ใกล้ศูนย์พักพิง และเธอบอกให้เขาไปส่งเธอที่สนามบิน แต่ทันใดนั้นเธอก็เปลี่ยนใจ เอมม่าบอกคนขับแท็กซี่ว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่าโดยสาร 60 ดอลลาร์ แล้วเธอก็ขอให้เขากลับไปส่งเธอที่เดิม แต่ในเวลาต่อมาตำรวจรายงานว่าเอมม่ามีเงิน 2,000 ถึง 3,000 ดอลลาร์ในบัญชีธนาคารของเธอ และจำได้ไหมคะ ว่าเธอก็เพิ่งซื้อบัตรเครดิตแบบเติมเงินไป 200 เหรียญ ในทางเทคนิคแล้ว เธอมีเงิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเธอถึงบอกว่าไม่มี เมื่อคนขับแท็กซี่ส่งเธอตรงที่เดิม เธอขอเขานั่งในรถอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็มีน้ำใจกับเธอด้วยการตอบตกลง ในภายหลัง คนขับแท็กซี่รายงานว่า เอมม่ามีพฤติกรรมที่แปลก เธอดูวิตกกังวล และหวาดระแวงมาก ต่อมาในเวลาประมาณ 6:20 น.มีคนรู้จักของเอมม่าเห็นเธอยืนเท้าเปล่าอยู่ที่มุมถนน เขาบอกว่าเธอดูสับสนและหวาดระแวง เขาเลยเข้าไปถามว่าเธอกำลังหาใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีใครตามเธอมา เขาบอกว่าการแสดงของเธอทำให้เขาคิดแบบนั้น เอมม่าไม่พูดอะไร แต่เธอกลับมองไปรอบๆ และสุดท้ายเธอก็ถามเขาว่าช่วยเดินไปกับเธอหน่อยได้ไหม นั่นคือตอนที่เขาเริ่มถามเอมม่าว่าคุณเป็นยังไงบ้าง และคุณกำลังจะไปที่ไหน เขาถามซ้ำๆ เพราะเธอดูไม่ดีเลย แต่เขาบอกว่าคำถามเหล่านี้ทำให้เธอหงุดหงิดเล็กน้อย เธอจึงบอกเขาว่าเธอขอเดินไปตามลำพัง หลังจากนั้นเขาโทรแจ้งตำรวจทันที เพราะเขาคิดว่ามันมีบางอย่างไม่ปกติเกี่ยวกับเอมม่า เขายืนรอจนกระทั่งตำรวจมาถึง ก่อนจะเดินจากไป เพราะคิดว่าทุกอย่างโอเคแล้ว เวลา 19:15 น.ตำรวจพบเอมม่าเดินเท้าเปล่า ขณะที่ถือรองเท้าของตัวเองไว้ ตามบันทึกของตำรวจ เจ้าหน้าที่2คนพูดคุยกับเธอเป็นเวลาถึง 45 นาที เธอตอบพวกเขาเป็นคำเดียว หรือเพียงแค่พยักหน้าใช่ หรือส่ายหัวไม่ และในเวลา 20 นาฬิกา ตำรวจทั้งสองตัดสินว่า เอมม่าดูเป็นปกติดี เธอดูไม่เป็นอันตรายกับใคร และกับตัวเธอเอง พวกเขาจึงปล่อยให้เธอเดินจากไป และนี่ก็คือการพบเห็นครั้งสุดท้ายของเอมม่าฟิลิปออฟที่ได้รับการยืนยัน ตัวตนของเจ้าหน้าที่ทั้งสองได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายความเป็นส่วนตัว และรายละเอียดของการสนทนาที่ถูกบันทึกก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ในเดือนพฤษภาคมปี 2015 แม่ของเอมม่าได้ส่งเอกสารร้องขอถึงข้อมูลบทสนทนาของเหตุการณ์ในตอนนั้น แต่กรมตำรวจก็ปฏิเสธโดยไม่มีเหตุผล วันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2012 หลังจากการหายตัวไปของเอมม่าเพียง1วัน ตำรวจพบรถตู้ของเธอที่ถูกลากมาทิ้งไว้ที่คาอิมพาว ในรถเต็มไปด้วยของมีค่าของเธอ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป พาสปอร์ต กล้องถ่ายรูป และหนังสือที่เพิ่งยืมมาจากห้องสมุด ส่วนเชอรี แม่ของเอมม่า เธอกลับไปที่ศูนย์พักพิง และนั่นคือตอนที่เธอสามารถพูดคุยกับผู้คน และเรียนรู้ว่าเอมม่ามีอาการซึมเศร้า เอมม่าเริ่มมีอาการหวาดระแวง และอาการหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็คือ2สัปดาห์ก่อนการหายตัวไปของเธอ ดูเหมือนจะมีข่าวดี เพราะวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2012 บัตรเครดิตแบบเติมเงินของเอมม่าถูกใช้งานที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงรีบเข้าไปตรวจสอบ แต่คนที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่เอมม่า เขาเป็นชายคนหนึ่งที่บอกว่าพบบัตรนั้นตกที่ข้างถนน ชายคนนี้ถูกนำตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ เขาบอกว่าพบบัตรใบนี้1อาทิตย์ก่อน วันที่เขาหยิบบัตรขึ้นมา เขาจำได้ว่าตัวเองดื่มเยอะมาก และค่อนข้างเมา เขาจึงไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าเจอมันที่ไหน แต่ถ้าจะให้เดา แบบนั้นเขาสามารถทำได้ และดูเหมือนว่าชายคนนี้ไม่ได้โกหก เพราะเขาผ่านการทดสอบโพลีกราฟ ซึ่งก็คือเครื่องจับเท็จ ในเดือนพฤษภาคมปี 2014 ที่แกสทาวน์บริติชโคลัมเบีย กล้องวงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งได้ ที่ร้านขายเสื้อผ้าในตัวเมืองแวนคูเวอร์ เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่ลองดูในมือของเขา เราจะเห็นว่าเขากำลังกำกระดาษจนยับยุยี่ และกระดาษแผ่นนั้น มันคือโปสเตอร์คนหายของเอมม่า พนักงานในร้านรายงานว่าชายคนนี้อ้างว่าเอมม่าเป็นแฟนของเขา และเธอไม่ต้องการให้ใครตามหา เธอต้องการอยู่ตามลำพัง แม้ว่าภาพจะไม่ชัดเจน แต่อย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาใส่เสื้อยืดสีเขียว และมีรอยสักรูปเปลวเพลิงบนแขนของเขา แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครออกมาช่วยระบุว่าชายคนนี้เป็นใคร แม้ว่าทีมค้นหา เพื่อน ครอบครัว และอาสาสมัครได้ค้นทั่วเมืองวิกตอเรีย หรืออันที่จริงคือทั่วเกาะของแวนคูเวอร์ แต่ก็ไม่มีใครพบสัญญาณของเอมม่าเลย ในที่สุดพวกเขาก็ขยายพื้นที่ค้นหาเอมม่าให้กว้างขึ้น ซึ่งก็คือทั้งหมดในรัฐบริติชโคลัมเบีย รวมถึงทั่วเมืองแคนาดา และสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเอมม่ายังได้จ้างนักสืบเอกชน ซึ่งพวกเขาทำงานเกี่ยวกับคดีนี้มา1 ปีแล้ว แต่พวกเขาก็เจอแต่ทางตัน มีพยานหลายคนแจ้งความว่าโปสเตอร์คนหายของเอมม่าถูกกระชากออกแทบทั้งหมดบริเวณย่านดาวน์ทาวน์อีสต์ไซด์ในเมืองแวนคูเวอร์ พยานคนหนึ่งกล่าวว่าเขาเชื่อว่าได้เห็นเอมม่าฉีกโปสเตอร์ของตัวเองออกจากผนัง และพนักงานในร้านขายอุปกรณ์ล่าสัตว์ได้รายงานว่ามีผู้หญิงที่คล้ายกับเอมม่าเข้ามาถามว่าเธอจะหายตัวไปได้ยังไง และยังบอกพนักงานคนนี้อีกว่ามีคนสะกดรอยตามเธอจากออนแทรีโอจนถึงวิกตอเรีย แล้วก็แวนคูเวอร์ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครยืนยันว่าใช่เอมม่าจริงๆหรือเปล่า ผ่านมา 9 ปีแล้ว ครอบครัวของเธอต่างก็รอคอยวันที่เธอจะกลับมา และแม้ว่าจะมีการโทรแจ้งเกี่ยวกับการพบเห็นเอมม่ามากมาย แต่ทุกครั้งมันก็ไม่ได้รับการยืนยันว่าคือเธอจริงๆ ไหนลองแชร์ความคิดของเพื่อนๆให้นินทราบกันหน่อยสิคะ นินอยากจะได้ยินทฤษฎีของทุกคนว่าคิดกันยังไงบ้าง แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนินด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชม หวังว่าเพื่อนๆจะมีวันที่ดีกันนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ ถ้าทันนะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย